สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับเฮดโค้ชของทีมธนบุรีซิตี้ อาจารย์คมเดชสารารักษ์หรือน้าป้อม อันดับแรกขอถามถึงนัดล่าสุดที่ธนบุรีซิตี้เปิดบ้านเฉือนเอาชนะนนทบุรี FC 1-0 อยากทราบว่าโค้ชมีความคิดเห็นกับนัดนี้อย่างไรคะ
ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้รับชัยชนะมาในครั้งนี้ ผมคิดว่าอยู่ที่ ทีมเวิร์กที่ดีนะครับ กับการเชื่อฟังในการที่ลงไปเล่น นะครับ และเด็ก สวมหัวใจสิงห์ก็พูดง่ายๆว่าสู้อย่างเต็มที่ นะครับ ก็ได้รับผลสำเร็จ
ในวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมนี้ถือเป็นนัดสำคัญอีกนัดหนึ่งที่ทีมธนบุรีซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมที่แข็งแกร่งจากดิวิชั่น 1 คือบางกอก FC ในรายการโตโยต้าลีกคัพ อยากทราบว่าทางน้าป้อมได้เตรียมการรับมือกับแมตช์นี้ไว้อย่างไรคะ
ได้เตรียมการก็คือผมเป็นห่วงตอนนี้ที่กองหลังนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็ที่ซ้อมเนี่ยซ้อมกองหลังอยู่มาก แล้วก็หน้าผมคิดว่าเสริมหน้ามาแล้วก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยมีความแหลมคมมากยิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในการเข้าทำประตูนะครับ
ค่ะ
ส่วนกองหลังเนี่ย ตอนนี้กำลังจะแบบเซตให้ลงตัวแต่คิดว่าลงตัวนะครับ เรียกว่าจะดีเด็กมันปรับตัวขึ้นมาได้ดี
ความพร้อมและสภาพจิตใจของนักกีฬาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
พร้อมดีแล้วก็ชอบด้วย เขาเตรียมการมาดีสมาธิเขาดี
โอเคค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้น้าป้อมฝากอะไรถึงแฟนบอลทีมธนบุรีซิตี้ด้วยค่ะ
ก็อยากให้เข้ามาชมกันเยอะๆมาเชียร์กันเยอะๆธนบุรีซิตี้จะได้ก้าวไปข้างหน้าได้ไกลๆนานๆนะจะได้อยู่กับพวกพี่น้องแฟนบอลทุกๆท่าน